ทรงบริหารบริสอนทรงสัก
โอ้บ่เป็นหยังดอก ให้มันรอจักหน่อย
ต้องเห็นหลายคนแน่ ได้อยู่บ่
ทำแกงส้มปลาดุก
ได้อยู่ พิเศษคือปลาคอกั้งนะแซ่บ
นะ เอาเกี่ยวผักลงทันดิ ตัดผักลงเสริมนะ
ผักเก้าเฮ้ยมีผักเก้า
หมูจะดี
รุ่นนะนี่
โอ้
ล้นบ่ล้น
เดือดปุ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 ดเลยดอก
กับทักทายสวัสดีสวัสดีฟอร์มีพลัง เอฟ ซี ทุกท่านที่เขาไม่ตามรับชมสอง Phranmai สวัสดีตอนแดงๆมื้อนี้นะพิเศษนะเซียวพามานะมาเพิ่ม เป็นสี่คนนะตอนนั้นเมื่อหนึ่งพอดีเป็นสี่ตอนนั้นอยู่สาม เป็นสี่พันผ้าพันศิลแล้วก็น้องชายส่วนน้องชายน่ะให้หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ อยู่ที่ พักใหม่นะ ติดไผ่หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ ทานี้เขาสิไปนำพันศิลพันผ้าไปหากกมากใหญ่อยู่ โกนหัวอยู่เทิงพุ่นนะ ไปไปไปติดตามมึงว่าสิได้สิมายังบ่นะไปไปฟังไปน้องลุยลุยลุย หาของอยู่ของกินก่อนนะ ลงไปโกนหัวโกนหูพุ่นนะ พันผ้าพันศิลพันลงไปก่อนแล้วนะ ไก่จะมือจะคำละ สามโมงกว่าสี่โมงยังนะให้ท่านกระลอกนะ โอ้ยน้ำเริ่มบกเริ่มยังเบิดอ่ะพี่น้อง แถวโกนหัวนี่นะ ยามเดือนสามออกเดือนสี่เดือนห้าแล้ว น้ำก็เริ่มบกแล้ว เนี่ยพันซักผ้าพันสินอยู่ทางหน้านะ โอ้ หอยเงิน หอยเงินลงขนาดนะ ปอโถ มีต้นใหญ่ๆนะพ่อพี่น้อง ต้นไม้แถวนี้นะ เอ้า มาให้นี่ก็แม่นนะนี่นะ มาให้หิน พ่อพี่น้องนี่ ให้หินให้ใหญ่นะ พอแล้ว ถึงแล้วนะ กกใหญ่เนาะ กกใหญ่ขนาด แต่กกใด กก แม่น พ่อพ่อแม่พี่น้อง นกเป่ามันเป็นร้อยนะ เป็นร้อย ร้อยสองร้อย ไปเลือกเลยนกเป่า พอดู ยิงมาหนึ่งออกหมดเลยพ่อแม่น้องนกเป่าแบบนี้ ปลาทบพ่อแม่น้อง นี่มันให้นะ เป็นไม้ใหญ่นะ ต้นใหญ่อะดิ กกบักใหญ่นะ นี่นะ กำลัง กำลังคุกำลังลนนะ กำลังคุ โอ้ กก แต่มันจะทึบจังหน่อยนะ กกใหญ่อะดิ นะพันสินอยู่พุ่นนะ พันพาอยู่พุ่นอยู่ลมพุ่นนะ ส่วนเฮาอยู่ทางนี้นะ สามคน สามสามคนอยู่คนละงา จะเลยทากระลอกเขามา นั่งทาก่อนพ่อแม่น้อง บรรยากาศบดีปานใดนะอากาศเปลี่ยนลมอู้ๆเลยนะ กกมากนะ ประมาณ สับไปเมตร จากนารินขึ้นไปสามสี่สห้าเมตรพอได้ยิงนะแต่ว่างามันเติง กกมันใหญ่นะ อยู่กันสามคนพันพาพันชิ้นแล้วก็ เฮาเองนะ เฮารับผิดชอบทางนี้ ถ้ามีเนื้อขาทางนี้เฮายิงทางนี้ ฟันผ้านี่ เบื้องนั้นฟันชิ้นเบื้องเทิงนะ มานั่งเผากกไม้บ่เป็นตาดิ นั่งเผานอนเผา โอ้ย มันมีอยู่บ่กะลอกนี่
ทั้งงานที่มาป้า
เขาจักโต
มันยิ่งแล้วมันบตก
บ่ตก จักโต
นะเขาตัวเดียวนี้ มันเข้ามาพร้อมจะนกเป้านกเป้าเข้าทั้งงาทั้งใน
อ่า
เข้างาไปตั้มทั้งปกนั้น
ตัวพุ่น บังบ่เห็นเขาตอนนั้น
หลังมาข้างหลัง
เออ บ่เห็นได้มันบังไม้ใหญ่ๆนี่
งานนี้นะห้าหกโตที่ตัวมีช่องมีเห็ด
บ่เห็นเชียวเอ้า ตัวยิงทางนั้นมันก็บินออกเฮาว่าจะไปอยู่พุ่น เฮาเห็นอยู่ก็หอกอันรีบๆรีบๆมาพุ่นน่ะ ตัวยิงบ่ตกบ่
ยิ่งคือได้ยินบ่เสี โต้น
เออ
เธอแล้วก็ข้านทำมาเงานี่มันมีโกนอยู่ในเงานี่นะ
อ่าโก ตัวตัวตัวยิงแถวไหนมัน
ฮะ
สงสัยมันถือคานแอวลงหลุมเนาะ
บอมันรอแต่ขาเอิกไปหาโฮ มันอยู่คอนสำขาโตนี่
เอ้า มันมัน
มันยื้อกินมาให้รอขาเอิกไปหาโฮ เฮาละแน่เสือเอิกมัน
สงสัยถือแต่ขาหนามัน
ยัดถือขาหน้า
เบี่ยงไป
เพราะว่าเฮาแน่เสือเอิกยัดถือขาหน้า
เออ ไปไปกลับเชียวไปกลับมือจังมาแต่เช้าบ่เข้านี่นะเห็นบ่ผลงานขึ้นไป <laughs> อยากกินหลายเลยกินดอกก้อยนายพรานสามคนว่ะ
เนาะ มั่นใจเกินไปเนาะผลสุดท้ายบ่ได้พี่โหล
เออ ใส่ ความมั่นใจปะโถ นี่บ่ชูปลาขา
บ่เป็นตาเลยเนาะมื้ออื่น
ปลา ปลาคอกั้งซ้ำนี่นะเออ
มื้ออื่นมื้ออื่น มื้ออื่นยังละเอา
อื่นแกแกโตไหมปลาคอกั้ง
มันกินอิ่มแล้ว
สะเอาปีนกินแล้วอันเอียนนะ
ตัวใหญ่นะ
ตุ้ยนี่เนาะ
เอียนตัวนึงนะโอ้หนึ่งเขาละ อ่ะน้องชายเพิ่นหนึ่งเขานะ
ลบมันย่องบอลนั้น
ล่มเนี่ยมันอากาศเปลี่ยนเมื่อวานนะเมื่อคืนนี่นะ
อร่อยยังป้องบ่ บ่ได้ไปอร่อยนี่
โอ้อันเป็น
โอ้
เฮ็ดแจวเนาะแมงดาโอ้ของดีสุดเลยนี่
เว้ยโถโซ่เข้าไปผู้เดียว
แมงดาสองตัวสะเอาเมื่อวาน
แล้วแบบเงินมันหมด
หนึ่งเขาหนึ่งน้ำนะ หินบ่แตกบ่
นะมัน
ตอกตอกทำอีกหน่อยเดียวนะ
โธ่มันมันหูจักว่ามันตื้นอยู่อะไรมันมีเยอะไปเห็นอะไรเห็นลาบเลยเห็นอะไร
เออ
เลยไอ้ฟักคอปะ
ฮะ
ผักขัวเอา
โคเอาบ่
ผักขัวแล้วก็อัน
แล้วแต่เฮ็ดเฮ็ดให้มันง่ายเนาะ
แกงต้มส้มปลา
โอ้สึกปีกคักต้มส้มปลา
อืม
ใส่กะปิบ่
สดน้ำโอ้โห
เหม็นกุ้ยแล้วเนาะ <laughs>
เอาปีใส่ต้มน้ำปลาบ่
เดี๋ยวแมงดา เอาหอมใช่ปะ
อืมหอมใส่ลงใส่หน่อยหนึง อืม ไปไปไป บอก
เดี๋ยวแมงดา เอาปีกมันออกนะ
เอาละ อืมเสียดายจะฟ้าลมนี่เนาะ
เจียวแมงดาได้พันชิ้น
เจียมดาบปะ
อืมเจียวแมงดาแซ่บๆได้นี่
อากาศเปลี่ยนฝนที่ตกลมมาแห้งเลย
เปลี่ยนเมื่อคืนนี่นะเริ่มเปลี่ยนลมแห้งๆไก่กับบ่คันขึ้นค้อนเลยคืนบ้านนี่คำบ้านนี่ อากาศนี่เปลี่ยนแปลงไวขนาด
บ่หนาวบ่ไก่แม่ โอ้สวัสดคักแท้ ลอยเสมือเด้ ไหนใหญ่เด้นกเป้าเนาะ
บ่เด้
ป่านี่เฮ็ดเลิศนี่นะเฮ้ย
ปลานี่อัน
ซอกเฮาเอาซอกเกตก่อนมันจังแซ่บ
แม่นซอกเก็ดเดินชม
มันน่าจะกลัว
เราต้องไปจับโยนไกลๆน้ำได้เชียวเอ้ย
หืม
มันแห้งเท่าไร
ทำลงนี้ปะ
ห้าก้อน
เออ
จังเอามา
มันแห้งเท่าไรปลาขอกั้งวัดวัดเดียวเลย
เฮ็ดเลยเนาะ เอาเลย
เอาแล้วตกแล้ว
ไฟเขาแน่ปะ
เอา
มันเลิกทำเลย
เอาแล้ว
ลงไปลงไปอาบน้ำเลย
ลงลงลง
เออบ่ได้ลึก
โอ้ยอุปกรณ์ตกลงพื้นน้ำนี่
โอ้ยยิน
<laughs>
เรียกการแล้วทุกคน
เห็นบ่เห็นบ่
การแล้วการบ่สิ้นเลย
บ่แม่นกล้องติ
ปลา
บ่อันเฟดหน้าเฟด
ปลา
โอ้
โอ้
มัน
ย
กันน้ำโน
กันน้ำอยู่กันน้ำกันน้ำแพะ
กันน้ำเออ
ตาย อาบน้ำนกแล้วนี้
โอเคแล้ว
พ่อบีบ บีบน่ะ
กันน้ำนะก็ก็ดีฟักโคเลยว่าเฮ้ยโอ้เสียดายได้ล้างทิ่มหมดแล้วเฮ้ย
ลื่นมันเนี่ย
เออเลือดมันนะเห็นคักนะฟักโคมันยังน้ำคือเดียวกับน้ำตกเลยดิเฮ้ย
ว่าดอก
ตกพระพหูจักบ่ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
อุ้ย
โอ้ยน้ำโน่มดเลยโด
ชงบริหารวันนี้สอนชงสัก
โอ้บ่เป็นหยังดอก ให้มันรอจักหน่อย
เขาเห็นหลายคนแน่
เห็นแต่ผู้เดียวบ่ได้ได้
อืมเห็นแต่สาวน้ำอ้อยบ่ได้
<laughs>
ได้สักสองโตนี่น้องสาบ
เดี๋ยวมัน
เข้ายิงเข้ายิงเลย
มาแล้วแพะบ่มาแล้วแพะเลยบ่
นกจงนกจัดเก็บแต้มมือรถ
แนวนั้นบ่
นกจัดกับโตใหญ่เด้นกจัดอยู่ยี่ซ้ำนกกระโดก
เออ
เป้าได้มาโบบแก่งเชื่อขึ้นมือนั้น
แซ่บเนาะ
เอามือมันนะแก่งเชื่อโบบป้า
แซ่บบ่
แซ่บได้ ยีเกี้ยวงอนเลย
เอาดีๆได้เชียวเอ้ยปลามันลงอันนั่นๆๆๆๆน่ะ ลงอันนี้นี่ไปมุดเอาบ่ได้ได้ไปสะเอาหมดมือมื้อนี้ <laughs> อ่างใหญ่ส่ำนี้ซะ
สินสิมาสายังท้อเลยยังยกเลิกเลย
สาแล้วสาได้
<laughs>
สามสี่ มนึงแล้ว
ยาบ่
ยา โอ้ยหลายบาทเลย
เออ
ลึกเป็น
ตั้งละ ต้มน้ำต้มหยัง
ปลาปลาสงวนเนาะ <laughs> เหมือนปลา
แบบต้องมีคนอยู่ในบ้านกับตาเฮาอะนะ หมู่บ้านผมไม่ต้องมา
เฮาสะมาแล้วให้ให้โตเฮ็ดได้เชียว
ได้ล่ะหืม ฮะ
ให้พานศีลเฮ็ด
เออ
แม่จีอะไรก็ได้
เอามาแล้วนะเฮ็ดได้ตัวใหญ่ๆนี่ ตัวละบัก
โอ้เมืดแห้งสะแล้วได้สะเมื่อวานก็จนบ่ได้ไปอันอันนั้นจนบ่ได้ไปลัดแรง
สี่โลห้าโล วานนี้นะ
เออเมื่อยเด้สะอ่างอยู่เทิง ลองลองสระไว้อ่างนี่เต็มเลยได้นี่เดี๋ยวอ่างอันเฮาเฮ็ดครัวนี่
นี่บ่
ปลานี่หลายได้นี่
เออ
บอลอยู่แซ่
มันบ่แห้งเด้
บ่แห้งจักเทื่อใด
น้ำเลิกซำนี้บ่แห้งเด้นี่ตลอดแรงเลยนี่
บ่แห้ง แม่น
มาเออเจ้าหันเท่าสี
ข้าวเหนียวสมชื่อเหนียวเลยข้าวอุ่นข้าวเย็นมข้ามใช้ต้มมันนั่นนะ
เจาะ บ่ อืม
ไป
โอ้โอ้เฮ้ยมันมีขี้ดินนะ
มีบ่
มีบอลเงือกมันไหนป่ากังนะหลายคน
แม่นนะ ปลาคอ
มันกินขี้ดิน
เข่งพี่เลิกเดาะพี่เลิก
กั้ง
ใครได้แต่มันบ่ได้อยู่ดินทรายมันอยู่ดิน
เถอะ
เอียน
โบ
แม่น
อืม
มันอยู่ดินทรายเดี๋ยวก็กินขี้ดินไป
มันอยู่อันแบบตามถ้ำตามนี่แบบนี้ น้ำหลายๆนี่
อืม
หั่นรถบ่เฮ้ย
หันรถ
หม้อแล้วแล้วบ่ซะ
หันปลาไป
อีกประมาณ
ใส่ถ้วยนี่ก็ได้
โอ้ยใช่ดินกัน
ห้านาที
เครื่องปรุงนี่เอาหยังใส่แน่อันต้มปลานี่นะ
เอา ล้างพักไหม
ผักผักบ่
เออเอาเอา
เรื่องก็น่าจะ
ผักนี่บ่
เอาหอมกันนี่
นี่กินก็ได้ต้มปลา
เออคักแหละเนาะ เครื่องเออเครื่องหอมตัวเก่าอันนี้
อืม
เครื่องหอมมันตัวอันเอามาแต่เก่านะฮัม
เอาหากหอมบัว
มันโตโตมันแห้วหรือเปล่า
เอาหากเอานั่นนะ เออตัวเหี่ยวตัวนั่นน่ะเป็นหอมบัวเป็นหยังมีครบได้
หากก็มีใส่ เพชรดิบมีอยู่สามสี่หมาก
มาเพชรดิเออสามสิบมาพอแล้วต้มๆนะ
มันความหน้าลงมันจะบ่เห็นเลย มันจะบ่ไฟหงขึ้นมา
เออมันหุงอยู่จังว่ามันเฮิงอยู่อันหลุมพุ่น
ความ
ถ้าซั่นมันสิเห็นว่าอันมัน หุงอยู่หลุม
ความหน้าลง
เอาเลย
<laughs> อันแสงอันนั้นตกตอนนั้นไฟของโกโปรนะ
ไฟมันตกที่นี่
ตื่นมาแล้วล้างหน้ามุนปากกันนี่เองเนาะ
เฮ้ยบ่แม่นบ่ตัดขาดเลยวะฮะ
เราได้มันยังราคาดเองซำนี้
เออ
ได้อยู่บ่
ทำแกงส้มปลาดุก
ได้อยู่ พิเศษคือปลาคอกั้งอันนั้นแซ่บ
ปลาดุกก็แซ่บนะเขาแซ่บ
แซ่บบ่
ปลาดุกธรรมชาติ กะหล่ำเฮาบ่ได้รอบ่เฮ้ย
อ่ารอบ่เป็นหยังดอก
เหรอ
ให้แต่เมียเบิ่งผู้เดียวนี่บ่ได้เด้
นะ เอาเดี๋ยวผักลงหันดิ ตัดผักลงเสร็จนะ
ผักเก้าเฮ้ยมีผักเก้า
หมูจะมีเสื้อต้นใบ
เรียบร้อย เดือดเลยเนาะ
โอ้ ล้นหม้อไปจาก
อืมตะโคนก
ปลา
นก
รอบนี้ทอรอบนี้มาเฮาเฮ็ดโคนะเฮ้ยเสีย
นกตัวเดียวอะ
รอบก่อนนะเฮาลาบบ่ มาเมื่อกี้นี่เฮาลาบเอาเลยเนาะ
ส่วนหลายเรามัก
พอได้โคอีได้คือว่ากับอร่อยเด้
มักจาม นกจามแซ่บ
มื้อตั้งบิดนะโค
นก นกปลาลิ่วจามแซ่บ
นกอันนี้ก็จามแซ่บคือกัน ตุ้ยตุ้ยโลดครับ
มันเยอะกระดูกใหญ่โพดนก
นะสางเพลอบ่
นะ
ตัวอันใหญ่ๆหั่นน่ะ
กลางนี้นะ
ใหญ่ๆ
มันเป็นดอกเหลืองๆอยู่กลางกลางดานอ๋อ สีองตรงใส่กะปิแล้วบ่
เจอเลย
อืม
มามอน
เห็นแล้วเนาะ
เอาหม้อไปต้มปลาต่อมันก็ออกเข้มจังเนาะ
หม้อเดียวก็
ชิมก่อนโอ้ยมันฝีมือไผเฮ็ดบ้านี่นะแฮงหิวข้าวอยู่
อ๋อเข้มจังเนาะ
หิวข้าวตลอด
กกเพิ่นนะไม้สังเออสังหนาว ใบสัง
อืม
เปิ้สังหนาวซิน
แซ่บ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 
เปิ้สังหนาวมันมาอยู่ตามด่านนะ
แซ่บหลาย
โคกนี่ก็มียังบ่มีเนาะ ได้ตัวนั้นเชิญหอมเท่าใด
นะเอามาต้มต้มปลาต่อนะ ปลาก็ล้างแล้วซอยแล้วละ หั่นปะ
ถ้าได้เอาหญ้าหอม
ต้มปลาต้มปลาหอยมากอีหยังอันนี้น่ะ เป็นตาอันเป็นยาแท้วะต้มใส่แบบน้ำเป็นหยังว่ามากอีหยังวะนี่
ได้กินมื้อนึงแล้วคือสิตาย
เป็นยาดีประจักษ์นี่พ่อแม่พี่น้องนี่นะ
รู้นั่นนั้นย่ามไปพ่อบ้านคุณละกิน
ไผฮู้น่ะ เม่นมาบอก Phranmai ได้เด้อ
กินมื้อนึงเลย
ขึ้นน้ำต้นไม้นี่นะ
มัน
มันจะเป็นมาก แบบนี้เลย
เป็นไข้เป็นนาเป็นหวัด
ทรง
พวกนี้ถ้าเป็นได้บ่ฮู้จะเทนะ
อืมอันนี้แหละ
ทรงหกเหลี่ยมนะ
กินแค่มื้อใดก็เป็นไข้
อยากกินละเป็นบ่
ยากินแล้วเป็น รุ่นเลยนี่
โอ้
ล้นบ่ล้นนะ
เดือดปุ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 ดเลยเนาะ
อืม อืม
อืม
พอดี
เออ
โอ้เป็นตาจะความใช่ปะ
ปลาเย็นก็บ่ได้ตัดเลยเนาะ
โอ้ได้ตัดได้ลืม
อืม
เออ
เยี่ยมไหม
จะอันนั้นแหละใช่ไหมความใช่ได้บึ้มใช่ได้นะ
อืมเตะโดนฟืนใช่ไหม
เออ มันขึ้นคักๆก่อนนะ
เออแต่บ่ได้กิน
ว่าเนาะนี่เนาะ คืออันเออ ได้ได้อยู่เอาเลย
อยู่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 
แห้ง แห้งพอแล้ว
ต้องฟื้น
พอปะ
โอ้มันแห้งพอแล้ว
เอากิน
ปูนพักเนาะ
อ่า
อืม ปูนมังพางเลย
โอ้บ่ได้ซื้อเอาไหมเลยเอาเฮากับมืด
พีนะ
ล่างเอาตัวเก้า
อืม
บงอยู่ซ้ายบงอยู่ซ้าย
อืม เป็นไงรสชาติชิมเลย
ชิม
มันบ่มีข้าวพอเม็ดนะเชียวอืม
ปรุงเลยแหละ
เอาเอาก็มีทอกน้ำ
ตักเธอละน้อยก็ได้ บ่กะปะหันเลยหมดก็ตักเอาใส่นัวเชียว
อ่ะตัวนี้ล้างมาตะบ้านเรียบร้อย
โอ้กินแล้วของมาก
ผักกับ ของมากว่ะ
ปลาไหล
เอียนไปเอียน
มีนี่ปลาไหลบ่นี่กัน
ผักอันนี้กินได้เลยผักอันนี้นะ
ได้ป่ะ
อืม
เออลองดูผักก่อน
ผักไปเลย
นี่เลย
เออมันคือ
ผักอัน หยดปีหยังนี่
โอ้กินได้บ่เนี่ยนะ
ได้
ชุบ
เอาเอาน้ำมันมาดิ
ชุบมันลวกกินได้มาเบิด
นี่
มาได้
อืมโคนกเป้านี่กันเนาะ มันคักเลย
นี่แต่เนื้อแซ่บๆเนาะ
อืม อืม โอเค
โอ้โหกันบ่
โอ้กันอยู่ ยังบ่ได้ตัวบวงเลย
เออ
เอาที่เล็กไป
ทุกที่ฐานกินข้าวลูกหลานเด้อช่วงตื่นหาอยู่หากินกันสี่คน
เลิกที่แทงแล้วครับ
ไม่บ่ไม่ดิ
ทางมันเลย
บอกบ่
เออไปเบิ่งดู
นี่ดิ
มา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 พ่อแม่พี่น้องมา เขากินน้ำเลยนี่
หาบนตั้งกล้องบ่
โอ้ ลองตัวนี้ลองก่อน ล้นน่ะบ่ได้กินเนี่ยเจียวแมงลา แซ่บๆเหมือนกัน
เสี่ยวมักแก้วเนาะของจ้างไอ้โยเพื่อเราไปหามันอันนี้เด้
อืม อืมเจียวแมงลาใช่ไหม
อย่างเสี่ยวมักแก้ว <laughs> เอามาจากบ้านมันเอาเงาก็มี
เจียวแมงลาใช่ไหม มีปะ
เจียวปลาบัม
จะบ้าบ้าน
ยังบ่ได้เอามายัน
บ้าบ้านทำเนื้อนะ
ยันยันเสี่ยวบ่เยอะ
อืมมันหามาด้วยสิ อ่ะมาชิมใช่ปะ
อืม
ครับ ข้างนอก
อืม
กินข้าวแล้วนอนปะ
อืมตกใจมึงจากครับ
อืม
หอมซอย
อ่ะ ตัวก็มักปะ
มากเลย
<laughs>
มือสุดท้ายมาลองจองจ้อย
อืม
ยังก็ยังเบิดไปบ่บ่
อืม มือสุดท้ายนี่ หมดแล้วขืนกลับ
อย่าบาแล้วกกบางมืออื่นนี่ มีตัวยังเข่าอยู่
มีอะไรบ่ย่านก็ย่านมีเฮานกหลายใช่ไหมนกเป้าแต่วุ่นๆ
เนาะ
เดี๋ยวแบบ
กระรอกเนี่ย
นกกระโดกนี่ที่มันมีเห็น
กระรอกนี่จักจะมีอยู่บ่เนาะ
สูงมาเลย
มีบ่หลายก็ฮอด
หึ
สูง
กกเลยลุง
กองทางมือ
กกไม้นะ โอ้ยสิชู
มันถือบ่ตายบ่ กล้อง หรือว่านิ่งพระ
เฮ้ยบ่ตายเฮ้ยโต ห่านเฮา งาครบหันแล้วเลย ตอนมันมัน ตอนยิ่งโตตั้งบิดนะ ตัวนี้นะมันแหลนเฮางาครบหันแล้วมันออกมาอีก มันต้องมีโกนอยู่แล้วเข้าไปให้มีโกนแบบแบบ
มามา
ไม่ให้โอบไม้แล้วก้าวแล้วมันตายแล้วมันเป็นโกนแบบนี้
มาพักข้างเออเนาะ
จุ่มลงหม้อแกง
อืม
อืม
แซ่บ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 
ใบมะม่วงก็มี
แม่มบวงบ้าน
คือใส่น้ำตาลนี่เนาะคือหวานนะใส่กะปิเนาะ
กะปิ กะปิประจำทีมงานเลย
ของแซ่บเลยเนาะมาจิน
ไม่ได้คาดนะ ได้เหรียญอมมาปิ้นให้คักกับแก้วมากินมาคิดดิ
เบนเชียวหล่นนะคิดว่าเชียวไปเอาเมียซองแล้วฉันล็อก
โอ้หดสามหดสี่แล้วว้าวเพิ่นแต่ซอง
<laughs>
ปิ้นเป็นตัวเนาะแห่งจะมาเฮ็ดนะนะคะ
เมาเยอะเลยฮึ
แซ่บไป
หึ
ปิ้นเป็นตัวเงินทองยอมมาเฮ็ดเห็นเนาะโอ้มันแซ่บแซ่บ
ว่า ปิ้นเห็น
โอ้คักเลย
พอไฟแห้งซุ่มจะมุนๆดู
เจ็บ คักโอ้ เฮ็ดแจ่วซีฟู้ดอ้า
คือหมูปิ้นนี่เนาะป้า หนังกรอบ
หนังมันกรอบคือเดียวแล้วหมูปิ้นยำกรอบกรอบคือเดียว
อืม
สิน้อง น้ำอ้อยบ่อยู่แล้วบ่แม่นน้องเลยสองสามเมียแล้วบ่จัก ทางนี้
บ่อยู่แล้วก็เฮาบ้านก็บ่มีทางไปเลย
อืม
นอนอยู่แต่ตกนอนอยู่แต่เฮือน
อืม
แม่นบ่
เออนอนอยู่แต่เฮือนเลยได้
ข้าวยังหลายเด้เนาะ
เอออยู่มวย
อันนี้ข้าวเย็นซื่อๆเลย
อยู่มวยก็มี
อืมอยู่มอยอันนั้นเข้าเข้ามา คิดว่าข้าวเย็นบ่หลายเดินมา
ยามฝนปีนี้เฮามีแต่ไปมาประจำทุกทีแก้วเฮาน่ะชิวแก้วเติมฟ้าคูน้อยนี่
อืม นอนท่าหมู่เลยบ่
ใช่ๆนี่
สินี่ ตั้งแต่พูนสามช่องท่านได้หมดแล้วบัดนี้
ภาสนัน
ก็เห็น
อืมบ่ได้กินเลย
เออ เอามาสิบซองยังเหลือซองเดียวอันอยู่ในตารถอยู่ในเบาะรถคันบ่อยู่เบาะรถก็เทื่อหมด
ลึกลิครับสองคืนนึงก็ดิ
สองคนกิน
กิน ตอนเช้ากินซองซองเลยมื้อเช้านี่
อืม
เช้าเอาเอาชามแล้วมื้อเช้า
ยัง เนี่ยเขาเดียวกินเออ
เช้าชามนะ อืมคักอยู่เนาะภาชนะนี่ก็เนาะ
คักได้ มกไม่ไหม้
นกนกเข้าตอนนั้นห้องแล้ว
ภาชนะดินจะเทือน
อ่อน
โก้โก้โก้ นกเข้าใหญ่
อืมกาแฟก่อน